สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ EP นี้เป็น 10 ล่าง 2 สูตรนะคะเพื่อนๆ เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาแล้ว หลายงวดนะคะ แต่ว่าพิกุลนำมาลง 2 งวดแล้วนะคะ ที่เข้า 51 กับ 23 นะคะ อันนี้เป็นหลัก10นะคะ แต่ว่าสูตรที่ผ่านมาในงวดที่ผ่านมานะคะพิกุลเสนอไป 2 สูตร แต่ว่าเข้าแค่สูตรเดียวนะคะ พิกุลก็เลยตั้งหาสูตรที่ชนกันอีกสูตรหนึ่งนะคะ มารวมเป็น 2 สูตรนะคะ เพื่อนๆเป็นสูตรที่กำลังเดินดีเช่นกันนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ทีนี้เรามาบวกเลข10หลัก10ล่างไปพร้อมๆกับพิกุลนะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะเพื่อนๆ สูตรแรกนะคะจะเป็นสูตรเก่านะคะที่พิกุลเคยเสนอมาแล้ว2งวดที่เข้ามาในงวดก่อนกับงวดที่ผ่านมานะคะ อีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรใหม่นะคะเพื่อนๆพี่กุลเอามาให้ดูแค่5งวดนะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะเพื่อนๆงวดแรกนะคะ สูตรเก่านะคะเป็นสูตรเก่านะคะเพื่อนๆใช้หลักหมื่น1ครั้งนะคะ หลักร้อย1ครั้ง หน่วยบน1ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งนะคะ หลักหมื่น8นะคะ หลักหน่วยหลักร้อย2หลักหน่วยบน1หน่วยล่าง8นะคะ แล้วก็บวก4คงที่นะคะ8กับ2เป็น0 1กับ8เป็น9นะคะ9บวก4ก็จะเป็น3นะคะ บวกไปทีละ1นะคะเพื่อนๆ บวกไปทีละ1 3บวก1เป็น4บวก1เป็น5แล้วก็บวก1เป็น6นะคะ อันนี้เป็นสูตรที่1เป็นสูตรเก่านะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรที่ใช้นะคะ สูตรที่ใช้ก็ใช้ หลัก10หลัก10บนนะคะ2ครั้ง หน่วยบนนะคะ1ครั้ง10ล่าง1ครั้งนะคะ หลัก10บน2นะคะ2บวก2เป็น4นะคะ หน่วยบน1นะคะ10ล่าง3แล้วก็บวก4คงที่นะคะ4บวก1เป็น5นะคะ3บวก4เป็น7 5กับ7เป็น2นะคะ2บวก1นะคะ บวก1ก็เป็น3แล้วก็บวก3นะคะ ก็จะเป็น6นะคะ ก็จะได้2 3 6กับ3 4 5 6นะคะ อันนี้จะชนกันที่3กับ6นะคะ3กับ6ชนกันที่3กับ6นะคะ เพื่อนๆออก6 1เข้า6นะคะ เข้าที่6ทีนี้เรามาดูงวดต่อมานะคะ สูตรที่ 1 หลักแสนหลักร้อยหลักหน่วยบนนะคะแล้วก็หลักหน่วยล่าง หลักหมื่นนะครับ6หลักร้อย8นะคะหลักหน่วยบน3หลักหน่วยล่าง1นะคะบวก4คงที่6กับ8เป็น4 3กับ1ก็4นะคะ4กับ4เป็น8 8บวก4ก็ได้2นะคะเพื่อนๆ2บวกไปทีละ1นะคะสูตรแรกนะคะ2 3 4แล้วก็5นะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรที่2นะคะสูตรที่2ก็จะใช้10บน2ครั้งหน่วยบน1ครั้งแล้วก็10ล่าง1ครั้งนะคะ10บน4นะคะ4บวก4เป็น8หน่วยบน3นะคะแล้วก็10ล่าง6บวก4คงที่นะคะ8กับ3เป็น1นะคะ6กับ4เป็น0ก็ได้1นะคะ1บวกอีก1เป็น2บวกอีก3เป็น5นะคะได้1 2 5กับ2 3 4 5นะคะชนกันที่2กับ5นะคะ ชนกันที่2กับ5เข้า2 1นะคะหลัก10ของเราเข้า2นะคะเพื่อนๆ และในงวดนี้นะคะงวดที่ผ่านมาที่ออก843เนี่ยนะคะของพิกุลนะคะ ออกเข้า843ตรงๆนะคะแต่ว่า ตัวล่างไม่เข้านะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูงวดต่อมานะคะ งวดต่อมา สูตรที่ใช้นะคะ สูตรเก่านะคะ หนูหลักหมื่นหลักร้อยหลักหน่วยแล้วก็หน่วยล่างนะคะเพื่อนๆก็จะได้ หลักหมื่น9นะคะหลักร้อย8แล้วก็หลักหน่วยบน3หน่วยล่าง1นะคะแล้วก็บวก4คงที่นะคะ9กับ8เป็น7 3กับ1เป็น4 7กับ4เป็น1นะคะ1บวก4เป็น5นะคะ5ไปที่บวกไปทีละ1นะคะสูตรแรกนะคะ6 7แล้วก็8นะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นสูตรที่1เป็นสูตรเก่านะคะทีนี้สูตรที่2นะคะเป็นสูตรง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ใช้หลัก10บน2ครั้งหน่วยบน1ครั้งแล้วก็10ล่าง1ครั้งนะคะ10บนนะคะ6นะคะ6บวก6เป็น2หน่วยบน3 10ล่าง2นะคะแล้วก็บวก4คงที่นะคะ2กับ3เป็น5 2กับ4เป็น6 5กับ6เป็น1นะคะ1 1บวก1เป็น2แล้วก็บวกไปอีก3นะคะ เป็น5ก็ได้5 6 7 8กับ1 2 5นะคะเพื่อนๆหลัก10ล่างของเรานะคะชนกันที่5นะคะชนกันที่5ตัวเดียวนะคะเพื่อนๆออก51นะคะ และในงวดที่ออก863นะคะของพิกุลออกเป็น ตัวโต๊ดนะคะ ทีนี้เรามาดูงวดต่อมานะคะ งวดต่อมา สูตรที่1นะคะสูตรเก่านะคะ หลักหมื่นหลักร้อยหลักหน่วยบน หลักหน่วยล่างนะคะ หลักหมื่น3นะคะหลักร้อย2หลักหน่วยบน9นะคะบวกหน่วยล่าง1แล้วก็บวก4คงที่นะคะเพื่อนๆ3บวก2เป็น5 9บวก1เป็น0 5บวก4เป็น9นะคะบวกไปทีละ1นะคะ9 0 1แล้วก็2นะคะ ทีนี้เรามาดู สูตรที่2นะคะ หลัก10 2ครั้งหน่วยครั้งหนึ่งแล้วก็หลัก10ล่างนะคะ ก็จะได้หลัก10บนนะคะ0บวก0เป็น0นะคะหน่วยบน9นะคะ10ล่าง5แล้วก็บวก4คงที่นะคะ9กับ0เป็น9 5กับ4ก็9 9กับ9เป็น8นะคะ8บวก1เป็น9 9บวก3เป็น2นะคะ อันนี้ ก็ชนกันที่9กับ2นะคะเพื่อนๆชนกันที่9กับ2ชนกันที่9กับ2นะคะ ออก2 3นะคะนี่ออกตรงๆนะคะเพื่อนๆใครถูกบ้างคะเพราะว่า งวดที่ผ่านมานะคะออก2 3ตรงๆนะคะแล้วก็งวดก่อนนู้นก็ออก5 1ตรงๆ ต้องมีคนถูกบ้างนะคะเพราะว่ามันออก2งวดติดแล้วนะคะสำหรับตัวล่างของพิกุลนะคะ ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะว่าเราจะคำนวณ10ล่างกันได้เลขอะไรนะคะเพื่อนๆคะสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทีนี้เรามาดูสูตรนะคะ สูตรเก่านะคะหลักหมื่นหลักร้อยหลักหน่วยแล้วก็หลักหน่วยล่างนะคะ หลักหมื่น0นะคะหลักร้อย7หลักหน่วย9นะคะหน่วยล่าง3แล้วก็บวก4คงที่นะคะ0บวก7เป็น7 9บวก3เป็น2 7บวก2เป็น9นะคะ9บวก4เป็น3นะคะเพื่อนๆ3บวกกันทีละ1นะคะ3 4 5แล้วก็6นะคะ อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะสูตรที่1นะคะที่เข้ามางวดที่แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดู อีกสูตรหนึ่งนะคะเป็นสูตรง่ายๆนะคะ10บน2ครั้ง หน่วยบน1ครั้งแล้วก็10ล่าง1ครั้งนะคะ10บน7นะคะ7บวก7เป็น4นะคะหน่วยบน9นะคะ10ล่าง2แล้วก็บวก4คงที่4กับ9เป็น3นะคะ2กับ4เป็น6 3บวก6เป็น9นะคะ9บวก1เป็น0แล้วก็บวก3เป็น903นะคะ มาดูตัวชนนะคะเพื่อนๆสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะอาจจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดแล้วก็สูตรใดสูตรหนึ่งไม่หลุดหรืออาจจะเข้าทั้งสองสูตรก็ได้นะคะ สูตรที่ชนกันนะคะชนกันที่3นะคะเพื่อนๆหลัก10ล่างนะคะชนกันที่3นะคะเพื่อนๆทีนี้เราก็ได้ครบแล้วนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพิกุลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ